วันนี้ผมจะเอ่อมาสอนรับ badge ใน แบบนี้นะฮะ ซึ่งเป็น RB Battle นะฮะ อย่างแรกเนี่ยครับ คุณผู้ชมต้องเดินไปตรงนี้นะครับ ตามที่เป็นแสงเลยนะฮะ ซึ่ง obby นี่ไม่ได้ง่ายเลยนะ โห obby บอกว่า ขอปรับเสียงไปเลยนะฮะ นี่ obby บอกว่า อันนี้ผมในคลิปอาจจะไม่มีเสียงนะฮะ เพราะว่าผมเปิดไมค์แล้วเสียงในเกมได้หายหมดเลย นี่ครับต้องเล่น obby ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการ ผ่าน obby ให้ก็ได้ก่อนนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะขึ้นชั้นสุดๆ เพื่อไปแข่งกับ challenge นะฮะ เพื่อไปแข่ง challenge นะฮะ challenge แบบแข่งร้องเพลงอะ่ะ เหมือนว่าว่า เฮ้อแข่งร้องเพลงอะ่ะ นี่ต้องปิดกราฟิกก่อนนะฮะ ไม่งั้นมันจะ มีความ lag ขึ้นมานิดนึง นี่ครับ obby แบบว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่ ถ้าคนเก่ง obby จริงอะนะ อืม ต้องผ่าน obby และมือผมก็ช้าด้วย ตอนนี้มือผมช้ามาก มือชาเหลือเกิน คนส่วนใหญ่ที่ ตายตรง obby อะไรนะ ไปไม่ถึงตรงนั้นแล้วก็ตายที่ obby อ่ะ จริงๆผมได้ badge ไปแล้วนะ มันง่ายอยู่ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ นะ แต่ก็มันเขียนว่า hard นั่นแหละ อ้าว โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาถึงตรงนี้นะฮะ ไม่ ไม่ มาตายตรงนี้ได้ไง โอ้ย เดี๋ยวตัดไปอีกใหม่นะครับ ตายใหม่อีกแล้ว โอ้ย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ อย่างแรกเลยคุณผู้ชม นี่ครับ เข้าไปเล่นตรงนี้ ผมแนะนำว่าให้เล่นโซโล่ ไม่ต้องเล่นกับเพื่อน สร้างเซิร์ฟวีนะฮะ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟวีนะฮะ ครับผม นี่แหละเซิร์ฟวี ซึ่งคุณต้องทำให้ได้ สี่หมื่น คะแนน คุณต้องดูตรงนี้ สี่หมื่น คะแนนนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะ ถ้าคนไม่เก่งเกมนี้จริงๆ เดี๋ยวผมต้องเตรียมนิ้วมือไว้เลย โอเค ผมเตรียมนิ้วมือไว้แล้ว โอเค อันแรก อ่ะ ผมจะลืมกดสีแดงไปนะฮะ เออ <laughs> ลืมกดตรงนี้ด้วย คือผมมองไม่ทันนะนะ แค่ผมมองไม่ทันนั่นเอง คุณเข้าใจไหมว่าผมมองไม่ทัน คือมันเยอะไง คือมันมาเยอะภายใน มันจะมาเยอะอะไรนักหนา เนี่ยแถมกดไม่ทันอีกด้วยนะ แต่อย่างน้อยผมก็ได้คะแนนเพราะผมใช้สมาธิไง อย่างน้อยคุณต้องใช้สมาธิของคุณแบบ แบบว่าต้องเยอะเลย ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็แค่ผมจะแค่บอกว่าให้ถึง สี่หมื่น คะแนนนะ แนะนำให้เล่นโซโล่ดีกว่า นั่นแหละได้ สามหมื่น คะแนน <laughs> เดี๋ยวผมเล่นใหม่ให้ได้ สี่หมื่น คะแนนให้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะต้องรี โอเค แต่ผมก็ติดบั๊กแมป ก็น่าจะบอกว่าต้องทำให้ได้ สี่หมื่น คะแนนนะฮะ ก็ไปแล้วแค่นี้แหละ ไปแล้ว บาย